ก็เป็นอันเสร็จนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วกระเพราทะเลนะครับผมทำง่ายๆอร่อยด้วยเหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมวิธีทำ ทำง่ายๆ นะครับ อร่อยมากๆนะครับสูตรนี้ถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงินเลยนะครับ ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันครับไปครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วกระเพราทะเลนะครับผมอันดับแรกก็ต้องใส่น้ำมันหมู พร้อมกากหมูเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตามด้วยพริกแดงจินดา กับกระเทียมทุบนะครับ ปริมาณความเผ็ดแล้วแต่ความชอบเลยครับ ห้า หก เม็ด สิบ เม็ด ยี่สิบ เม็ด ก็จัดไปเลยครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ใส่กุ้งสดครับผม วันนี้นายทรายเลือกเป็นกุ้งขาวนะครับ ไซส์น่าจะเบอร์โอหรือเบอร์เบอร์หนึ่งนี่แหละ แล้วก็หอยแมลงภู่นะครับ ใครมีปลาหมึกก็ใส่ปลาหมึกได้นะครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ น้ำมันต้องขลุกขลิกน้ำต้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เส้นลงไป ปรุงด้วย ซีอิ๊วดำนะครับครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าทำตามสูตรนี้เป๊ะๆนะยังไงก็อร่อยครับ ตัดน้ำตาลทรายตามชอบนะครับวันนี้นายทรายตัดไปที่ครึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยน้ำจะเจิ่งแบบนี้เลยเจิ่งนองแบบนี้เลย อ่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจไป ตามด้วยใบกระเพราตามชอบนะครับ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ เส้นราดหน้านะครับหรือเส้นใหญ่ อันนี้ผมกินประมาณสองคนนะครับเนี่ย แม่กับผม อ้าว ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เพื่อให้เส้นหอมก็ต้องมีแช่บ้าง แช่ลงกระทะบ้าง แล้วค่อยพลิกไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเส้นมันจะโดนกระทะนี่มันจะหอม น่าเป็นกระทะเหล็กแบบนี้ยิ่งหอมเข้าไปใหญ่นะครับผม เนี่ยต้องมีทิ้งบ้าง ให้เส้นมันสุกอ่า ผัดไว้ครู่เดียวนะครับเดี๋ยวผัดครู่เดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ประมาณนี้นะครับ ก็ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะจ๊ะ เนี่ย วับ หืม หืม คือรสชาตินี่คือเป๊ะมากๆนะครับผม สูตรนี้นะ ถ้าใครทำตามสูตรนี้แล้วไม่อร่อยนะครับผม ยินดีคืนเงินเลยนะครับ เม้นด่ากันได้เลยดีกว่า <laughs> อย่าลืมนะครับอย่าลืมคนที่เข้ามาชมคลิปแรกนะครับผมอย่าลืมกด ติดตามสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำเมนูหน้าจะทำอะไร กดติดตามรอเลยนะจ๊ะ ไปก่อนบ๊ายบาย
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย